เก้า ข้อปฏิบัติห่างไกลโรคกรดไหลย้อน สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับ เก้า ข้อปฏิบัติ เพื่อป้องกันกรดไหลย้อนนะครับ ซึ่งเผยแพร่โดยกระทรวงสาธารณสุข เรามาดูกันเลยนะครับ หนึ่ง ก็คือลดน้ำหนักตัวนะครับ รักษา บี เอ็ม ไอ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สอง ทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด และหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ สาม ไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่คับ หรือรัดแน่นเกินไป โดยเฉพาะบริเวณรอบเอว สี่ รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะพอเหมาะ ไม่อิ่มเกิน หรือจน เอ่อ หรืออิ่มเกินจนแน่นนะครับ ห้า เนี่ย หลังรับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆ ไม่ควรนอนราบ ออกกำลังกาย ยกของหนัก เอี้ยวหรือก้มตัว หก หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง ย่อยยาก รสจัด พืชผักบางชนิด เช่นหัวหอม กระเทียม มะเขือเทศ เจ็ด หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด โดยเฉพาะในตอนเย็น แปด ไม่ควรนอนหลังรับประทานอาหารทันที ควรที่จะรอเนี่ยอย่างน้อย สาม ชั่วโมง เก้า ใช้วัสดุรองขาเตียงให้หัวเตียงสูงขึ้น หกถึงสิบ นิ้ว ไม่ควรใช้หมอนรองให้สูงเฉพาะศีรษะ เพราะอาจจะทำให้ความดันในช่องท้องเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมมีอาการรุนแรงขึ้น หรือว่าบ่อยขึ้น ก็ควรจะพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้คือ เก้า ข้อปฏิบัติห่างไกลโรคกรดไหลย้อน